สนับสนุนโดย บ้านฟ้าเปียรมเนสโต อีกหนึ่งโครงการคุณภาพภายใต้แบรนด์ NC Group NC สร้างบ้านด้วยใจ สู่ชุมชน สังคมเปี่ยมสุข
ความเข้าใจของบุคคลทั่วไปนะคะ เข้าใจว่าพุทธศาสนาเจริญรุ่งเรืองสูงสุดในสมัยราชวงศ์ถัง แต่แท้ที่จริงแล้วพุทธศาสนาเข้าสู่ประเทศจีน ต้องบอกว่านับตั้งแต่เส้นทางสายไหม อันนั้นคือการเข้ามาสู่ประเทศจีน ด้วยการบันทึกประวัติศาสตร์อย่างชัดเจนนะคะ ถ้าหากว่าเราย้อนหลังไปในช่วงของยุคจุนชิว เราจะเห็นว่าปราชญ์ของจีนในสำนักต่างๆนั้น มีการเดินทางสู่ทางด้านตะวันตก แล้วก็ได้ปรัชญาใหม่ๆมา อาจเป็นไปได้ที่ปราชญ์เหล่านั้นได้ไปพบกับพระอรหันต์ซึ่งอยู่ในพุทธศาสนา แล้วก็นำปรัชญาต่างๆ มาร้อยเรียงเป็นข้อปฏิบัติเป็นประเพณีสืบต่อกันมานะคะ ตามประวัติศาสตร์ที่บันทึกไว้ว่าพุทธศาสนาเข้าสู่ประเทศจีนในสมัยราชวงศ์ฮั่น ที่ชัดเจนที่สุดก็คือในสมัยของหลวงจีนฟาเหียน ซึ่งท่านฟาเหียนนั้นมีบันทึกในประเทศอินเดียด้วยนะคะ เราจะเห็นว่าพระเจ้าอโศกมหาราชตามรอยของหลวงจีนฟาเหียน หรือพระภิกษุของประเทศจีน ท่านปักไว้ที่ใด พระเจ้าอโศกมหาราชก็ปักเสา เป็นจำนวนทั้งหมดทั้งสิ้น 84,000 ของเสาที่เรียกว่าอโศกพิลล่า หรือเสาของพระเจ้าอโศกมหาราชนั่นเอง ทั้งหมดนี้ก็คือการตามรอยของพระภิกษุของจีนในสมัยราชวงศ์ฮั่นนั่นเอง ซึ่งอยู่ในประมาณปีพุทธศักราช 200 การเผยแผ่พุทธศาสนาอย่างจริงจังของประเทศอินเดีย ก็คือสมัยของพระเจ้าอโศกมหาราช ปีพุทธศักราช 300 ซึ่งในตอนนั้นเองก็อยู่ในสมัยประมาณกลางของราชวงศ์ฮั่น วัดแรกที่รับอาคันตุกะที่มาจากประเทศอินเดียหรือพระภิกษุที่มาจากประเทศอินเดีย ดังที่เราได้ทราบกันคือวัดไปหมาซื่อ ในแบบแปลนของวัดไปหมาซื่อ ซึ่งเป็นแบบอย่างขนาดย่อ ปัจจุบันนี้สามารถจะเห็นได้อย่างขนาดที่เต็มที่เลยนะคะ ก็คือวัดต้าฝอฉางเยี่ยน มณฑลเสฉวน ที่ง้อใบนั่นเองนะคะ ซึ่งหลายคนคงได้ไปเที่ยวมาแล้ว ซึ่งแบบผังของวัดจะมีการเรียงลำดับอย่างถูกต้องและสมบูรณ์ที่สุดในลักษณะของฮวงจุ้ยด้วยนะคะ ก็คือไล่จากต่ำไปหาที่สูง ก็คือในบริเวณเชิงเขาของงอใบนั่นเอง ทางเข้าวัดเราจะเห็นเป็นลักษณะของสองข้างทาง ซึ่งสองข้างทางนั้นจะเป็นแบบของวัดจีนที่ถูกต้อง คือจะไม่เข้าตรงกลาง รวมถึงการเข้าของประตูตำหนักต่างๆ ที่ประดิษฐานพระโพธิสัตว์หรือพระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ ที่เรียงรายลำดับเป็นขั้นเป็นตอนเป็นชั้นไป ถือว่าประตูตรงกลางนั้นเป็นทางที่เจ้าอาวาสเข้า ส่วนเราบุคคลธรรมดาถ้าเข้าไปสักการะต้องเข้าประตูข้างจะซ้ายหรือขวาก็ได้ ด้านหน้าที่เข้าทั้งสองด้านนั้น จะมีเสมือนหนึ่งฉากกั้นกลาง บอกว่าเป็นวิธีของฮวงจุ้ยที่ปิดระหว่างโลกกับที่สถานที่อันสงบก็คือวัดนั่นเอง และเมื่อเข้าไปแล้วตำหนักแรกที่เราจะได้พบเห็นอยู่เสมอๆในวัดของจีน ก็คือพระพุทธเจ้าที่มีลักษณะเสมือนหนึ่งนกยูงก็คือประทับอยู่บนนกยูงนั่นเอง ซึ่งมีความหมายถึงว่าพุทธธรรมนั้นแผ่ ขยายกระจายไปทั่วแผ่นดินจีนนั่นเองค่ะ